สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรมาครบสามตัวบนแม่นๆนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ มาครบสองตัวล่างลงแล้วนะครับ มาครบสองตัวบนก็ลงแล้วนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรมาครบสามตัวบนนะครับ ลงให้สองสูตรนะครับ ก็อาจจะเป็นสูตรระยะ หกงวดนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกันสองครั้ง บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกสอง บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสี่ มีตัวเด่นห้าตัวนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับ จะใช้หลักหมื่น บวกหลักพันสองครั้ง บวกหลักสิบล่างนะครับ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกสามคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ และบวกหนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกสอง มีตัวเด่นห้าตัวเช่นกันนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ ส่วนใหญ่ตัวเลขมันเกือบจะเหมือนกันนะครับ ผมก็เลย ตอนแรกว่าจะลงแค่สูตรเดียวนะครับ แต่ดูไปดูมาก็ลงให้สองสูตรแล้วกัน เพราะว่าตัวเลขมัน มันเหมือนกันนะครับ แต่วิธีคำนวณเนี่ยมันคนละอย่างนะครับ เอามาดูสถิติงวดแรกที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ สูตรแรกจะได้ สองสี่ห้าเจ็ดหนึ่ง สูตรที่สอง ศูนย์หนึ่งสามสี่หก นะครับ งวดแรกตัวแรกก็ตัวเลขก็ต่างกันนิดนึงนะครับ แต่มันก็จะเข้า สี่กับหนึ่ง เหมือนกันนะครับ สี่กับหนึ่ง เพราะว่า สิบ หน่วยมันออกเบิ้ลนะครับ สิบ หน่วยมันออกเลขหนึ่ง เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง ดังนั้นมันก็จะมีตัวเลขแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ เอามาดูงวดถัดมานะครับ งวดที่ออก สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ สูตรที่หนึ่ง สองสี่ห้าเจ็ดหนึ่ง สูตรที่สอง หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด ตัวเลขนะครับ ผมบอกเลยว่าทั้งสองสูตร มีตัวเลขเหมือนกันหมดนะแต่มันสลับกันอยู่คนละตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ สองก็มีเหมือนกันนะครับ สี่ก็มีเหมือนกัน ห้าก็มีเหมือนกัน เจ็ดก็มีเหมือนกันนะ หนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ แต่มันเรียงคนละอย่างนะครับ มันเรียงคนละอย่าง แต่มันได้ตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับ วิธีคำนวณก็คนละอย่างนะครับผม สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ เลขสี่หลักร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่ง เลขหนึ่ง เลขเจ็ด อ่า สูตรที่หนึ่งครบนะครับ สูตรที่สองก็ สี่ หนึ่ง เจ็ด ครบสามตัวนะครับ ทั้งสองสูตรเลยนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับงวดที่ออกหกห้าสองนะครับ สูตรแรกสามห้าหกแปดสองสูตรที่สอง สอง สาม ห้า หก แปดนะมันเรียงคนละอย่างนะครับ แต่ตัวเลขมันเหมือนกันหมดเลยนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับ หกห้าสองสูตรที่หนึ่ง หกนะครับ ห้า สอง สูตรที่สอง หกนะครับ ห้า สองนะครับก็มีตัวเลขครบสามตัวเหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับงวดที่ออกแปดเจ็ดสาม สูตรที่หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งสามเจ็ด สูตรที่สอง เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามนะครับมันเรียงคนละอย่างนะแต่มันเหมือนกันนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับแปด เจ็ด สาม สูตรที่สอง แปด เจ็ด สามนะครับ ครบสามตัว ทั้งสองสูตร มาดูงวดถัดมาที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์สองหก สูตรที่สอง หกเจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับ ทั้งห้าตัวนี้ตัวเลขเหมือนกันหมดเลยนะครับเจ็ด เก้าศูนย์สอง หกนะครับแต่มันเรียงคนละอย่างนะครับ ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับสูตรแรกก็เก้า ศูนย์ เจ็ดนะสูตรที่หนึ่งนี่อยู่ครบสามตัวใน ตำแหน่งแรกเลยนะครับสูตรที่สอง เก้า ศูนย์เจ็ดนะครับสูตรที่สอง จะอยู่ในตรงกลางนะครับ มันติดกันเลยนะครับเก้าศูนย์เจ็ดนี่นะครับอันนี้ก็เจ็ดเก้าศูนย์ ก็ถือว่าเข้าดีทั้งสองสูตรนะมาดูงวดล่าสุดที่ออกเก้าศูนย์หกนะครับ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์สองหก สูตรที่สอง หกเจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับตัวเลข เหมือนกับงวดที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็ออกเก้าศูนย์หกนะครับสูตรที่หนึ่ง เก้า ศูนย์หกนะครับ สูตรที่สอง เก้า ศูนย์หกนะครับ เข้าเหมือนกัน นะครับเข้าเหมือนกัน สถิติย้อนหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะว่า สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับ มันได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกันหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับแปด แปด สิบหก บวกหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ หก หก สิบสอง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก แล้วก็บวกร้อยท้าย ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขเจ็ด ไม่มีคงที่นะครับเท่ากับเลย สิบหกนะครับบวกสิบสองนะครับก็เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกอีกอีกหกนะครับเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเจ็ดสี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง หนึ่งตัวแรก บวกสองครับบวกสอง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หก หกบวกสี่ได้สิบ หนึ่งสามสี่หกศูนย์นะครับหนึ่งสามสี่หกศูนย์ บวกสอง บวกหนึ่ง บวกสองแล้วก็บวกสี่นะครับ เอาตัวเลขหนึ่งสามสี่หกศูนย์วางไว้ก่อนนะครับ หนึ่งสาม สี่ หกศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ตัวเด่นห้าตัวคาดว่าจะมาครบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในห้าตัวนี้ ท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ว่าตัวไหนจะอยู่หลักร้อยตัวไหนจะอยู่หลักสิบตัวไหนจะอยู่หลักหน่วยนะครับมามาดูสูตรที่สองก่อนนะครับ สูตรที่สองนะครับผมใช้หลักหมื่นเหมือนกันนะครับเลขแปดตัวเดียวนะครับ บวกหลักเดียวนะเลขแปดแล้วก็มาบวกหลักพัน สองครั้งนะครับสี่บวกสี่ได้แปด บวกหลักสิบล่างนะครับเลขเจ็ด บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ แล้วบวกเลขสามคงที่นะครับ บวกสาม คงที่ แปด แปด สิบหกนะครับ สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ด ก็เป็นสี่สิบนะครับ นับอีกทีนะครับ แปด แปดตรงนี้สิบหก สิบหก สิบหกบวกสิบสี่ผมข้ามมาตรงนี้แล้วสิบหกบวกสิบสี่ สิบสี่ก็เป็น สามสิบนะสามสิบก็เป็นสี่สิบนะครับครบนะครับถูกต้องนะครับได้เลขศูนย์นะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่นะครับบวกสองได้หก นี่นะครับ ได้ตัวเลขเหมือนกันนะครับ หนึ่งบวกสอง บวกหนึ่ง แล้วบวกสองนะครับ จะได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หกสังเกตได้ว่าตัวเลขมันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ มันเรียงไม่เหมือนกันนะครับมันเรียงไม่เหมือนกันนะครับแต่มันได้ตัวเลขเดียวกันแต่วิธีคำนวณก็คนละอย่างนะครับนี่ บวกกันคนละอย่าง แต่มันมาได้ตัวเลขเหมือนกันทุกงวดเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เห็นไหมครับ หนึ่งนะครับมีเหมือนกันนะครับหนึ่งมีเหมือนกันสามก็มีเหมือนกันสี่ก็มีเหมือนกันเลขหกก็มีเหมือนกัน แล้วก็เลขศูนย์ก็มีเหมือนกันนะครับเพียงแต่มันเรียงคนละอย่างนะเรียงกันคนละอย่างนะครับ วิธีการคำนวณนะมันคนละอย่างอีกนะครับ แต่มันได้เลขเหมือนกันเลยนะได้เลขเหมือนกันเลย ดังนั้นมันก็เลือกยากนะครับ เราต้องไปดูหลักร้อยนะครับว่าหลักร้อยจะเป็นตัวไหนในห้าตัวนี้ หลักสิบจะเป็นตัวไหนหลักหน่วยจะเป็นตัวไหนนะครับ ขอให้มันมาก็แล้วกันนะครับมาครบสามตัวบน ในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับจะตัวไหนก็ได้นะครับ หรือท่านผู้ชมก็ลองไปเทียบสูตร อื่นดูนะครับเพื่ออาจจะได้แนวทางที่ดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสูตรคำนวณนะครับก็มีเยอะแยะมากมายหลายสูตรใครชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวสูตรหน้าจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมแล้วกันนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ